I'll never forget you, honey, right round when you're done. I try to protect you from the lies that you have won. A dream where it's always sunny, you're sick to know. So don't you fall alone.
โอเค มาครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันวาเลนไทน์นะ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตโครงการ CNP Pool Villa ของเรานะครับ ว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ดูนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน มันแบบว่าใกล้ความเป็นจริงแล้วอะคือลงสีอะไรเรียบร้อยแล้ว โน่น เห็นไหมครับ แมคโครกำลังทำงาน ฝั่งนู้นเราก็กำลังจะเตรียมขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะครับ แมคโครมาขุดเพื่อจะตัดเสาเข็มทำ footing นะครับ ตอนนี้คาน precast ก็เสร็จแล้วนะครับ จะมาส่งพร้อมกับสระน้ำวันจันทร์นะครับ เดี๋ยววันจันทร์ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่สระน้ำมาส่ง นี่ขึ้นมา ตอนนี้ผ่านมาหลายวันนะครับ เข้ามาตรวจงานบ้างเป็นยังไง ตอนนี้ข้างในก็ลงสีจริงเรียบร้อยแล้วนะ โห สวยมาก เห็นไหมครับ สีจริงขาวเลย ขาวเรียบ พอลงสีแล้วดูสวยนะเคาน์เตอร์ นี่ อัปเดตฝ้าครับ ฉาบเรียบร้อย ฉาบฝ้าแล้ว เตรียมลงสี ห้องนี้เป็นยังไงบ้าง อ๋อ ออกมา ก็จะเห็นนะครับนี่ ช่างทีมงานนะครับ ก็จะตั้งแบบเสานะครับ หล่อเสา ตัวนี้แบบเท่าไหร่เนี่ยสาม สามเมตรห้าสิบนะครับ แต่ว่าเราเทเสาสูงจริงๆคือสามเมตรนะ นี่เข้าแบบไว้ แล้วก็ เตรียมขึ้นรั้วนะครับ ช่างทำรั้วก็ทำรั้ว ช่างสีก็ทำงานไป ช่างฝ้านะครับ ช่างไฟ ออกมาข้างนอกนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง โอเค เมื่อกี้กล้องมันหลุดไป ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ ก็คือฉาบฝ้าเรียบร้อยแล้ววันนี้ นี่เป็นยังไงครับ พอลงสีจริงแล้ว ทาสีขาวเนาะ มันก็จะทำให้ห้องมันดูกว้างนะครับ กว้างแล้วก็สว่างนะ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ ของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แมคโครก็ยังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้างครับ ชั้นสองของตัวบ้าน ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเห็นอะไรไหมครับ หลังคาติดแล้ว โอ้โห หลังคาเป็นหลังคาแบบ snap lock นะ snap lock ที่ที่มีฟอยล์กันความร้อน จะไม่ใช่ฟอยล์หนานะครับเพื่อนๆ จะเป็นฟอยล์ กันความร้อนนะครับ เห็นไหม ความร้อน ถ้าเป็นแบบฟอยล์หนา เวลาที่ มันร้อนมากๆนะครับ เสียงหลังคามันจะลั่น ตัวนี้จะไม่มีนะ ไม่มีเสียงหลังคาลั่น เงียบมาก กันความร้อนเนี่ย ผมอยู่ตรงเนี้ยไม่ร้อนเลยนะ วันนี้คือแดดชลบุรีแบบร้อนมาก แต่ว่าในห้องคือไม่ร้อนเลย เห็นไหมครับ นี่หลังคาครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ช่างประกอบหลังคานะ เพราะว่าผม ขึ้นไปไม่ไหว ตัวใหญ่เกิน นี่เห็นไหมฮะ ห้องนี้ก็ขึ้น โครงซีลายเรียบร้อยแล้ว โครงฝ้า เตรียมที่จะขึ้นฝ้านะครับ โอ้โห นี่เป็นไงครับ ความคืบหน้า ของวันที่สิบสี่ ใกล้แล้วครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ความคืบหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก มีแค่หลังคาครับ งานฝ้าและก็งานสี ที่ ทำอยู่ เดี๋ยววันจันทร์นะครับสระน้ำมาส่ง เดี๋ยวผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ อ่า มันจะได้ฟิลแบบไหนนะครับ ระหว่างพูลวิลล่านะครับ หนึ่งร้อยตารางวา สี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำนะครับ บวกสระน้ำจะเป็นยังไงบ้าง สระน้ำเรากว้าง เจ็ด เมตร คูณ สามจุดห้า เมตรนะ ก็คือแบบ เล่นแบบสะใจเลยล่ะ คือระเบียงกว้างนะครับ ระเบียงเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็จะต่อระเบียงเพิ่มออกไปอีก เพื่อเพื่อเอาไว้เป็นที่แบบ โซนปิ้งย่างนอกอาคาร โซนทำกิจกรรมนอกอาคาร บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านรูปตัว L นะทุกคน ไม่รู้เพื่อนๆสังเกตไหม แต่บ้านมันเป็นรูปตัว L เดี๋ยวผมจะ วนไปถ่ายฝั่งโน้นให้เพื่อนๆดู เห็นไหม นี่เห็นไหมฮะ เป็นบ้านรูปตัว L นะ ฝั่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นสองชั้นใช่ไหม สองชั้น แล้วฝั่งด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็นห้องกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นชั้นเดียวสูง สูง สูงเลยอ่ะ สูงแบบ มันทำให้แบบโปร่งโล่งนะครับ การดีไซน์ก็จะโค้งโค้งมนมนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบมินิมอลบวกโมเดิร์นนะครับ มินิมอลบวกโมเดิร์น ดูทันสมัยเรียบหรูแล้วก็ เข้ากับยุคสมัยนะครับ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลย เห็นไหม โอ้ คือบ้านมันใหญ่มากอ่ะ คือผมต้องถอยออกมาแบบไกลๆอ่ะ ถึงจะถ่ายแบบ เห็นบ้านเต็มๆได้ นะ นี่คือบรรยากาศนะ ผมจะถ่ายบรรยากาศของโครงการให้ดู เห็นไหมฮะ นั่นคือวิวภูเขานะ เมื่อกี้ที่ผมขึ้นไปชั้นสองอะครับ จะเห็นวิวภูเขาชัดมากเลย เนี่ยบรรยากาศ อันนี้คือถนนของโครงการ คือกว้างมากอะ เห็นไหม ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นเราก็เตรียมทำถนนแล้วนะ เตรียมทำถนนเพิ่ม เป็นถนน ไม่ได้โผล่ไปไหนนะ ไม่ได้ทะลุไปไหน คือเป็นถนนของโครงการเลย มั่นใจได้เลยว่า ความปลอดภัยนี่ จะไม่มีใครเข้าออกแน่นอนนะ เพราะมันไม่ใช่ทางผ่านไง ครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการ CNP Pool Villa นะครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับสนใจนะครับ อยากเข้ามาชมโครงการนะครับ เข้ามาดูงานก็ได้นะ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สี่ สอง หก เก้า ห้า นะครับ นัดล่วงหน้านะครับ ถ้าไม่นัดเดี๋ยวผมไม่อยู่นะ คือผมไม่ได้อยู่ทุกวันไง ขอให้เพื่อนนัดล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมเดินดูนะครับ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ที่จริงผมมีภาพ สาม ดี ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงอ่ะ เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแก้นะครับ พอเรามาทำจริงๆ เราก็จะเห็นปัญหานะ เราก็จะปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบายครับทุกคน